มาดูอีกหนึ่งความช่วยเหลือของกระทรวงมหาดไทยค่ะ โดยรองปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และติดตามความคืบหน้าผลการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ค่ะ นายภัสกรบุญยลักษณ์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และติดตามผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ โดยจุดแรกค่ะที่ลงไปตรวจเยี่ยมเป็นการประปาส่วนภูมิภาคสาขาหาดใหญ่ ซึ่งเป็นสถานีที่ผลิตน้ำประปา เพื่อใช้หล่อเลี้ยงพี่น้องประชาชนทั้งในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ คลองแห นามอม คอหง ควนลัง อำเภอเมืองสงขลา อำเภอสิงหนคร และเส้นทางสงขลานาทวี ซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการจ่ายน้ำจากต้นทางแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบางบริเวณปลายทาง อาจจะมีกรณีเกิดท่อน้ำแตกทำให้น้ำไหลช้า ปัจจุบันค่ะการประปาได้ปล่อยน้ำแต่ละวัน เก้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ จากนั้นคณะค่ะได้เดินทางไปยังโซนที่สาม บริเวณหมู่บ้านสุธาทิพย์เพื่อติดตามการเคลียร์พื้นที่หลังน้ำลด ซึ่งรับผิดชอบโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประกอบด้วยหลายภาคส่วนของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีกำลังจากอสกระจายตามโซนต่างๆ และร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมืองด้วย ทั้งนี้ค่ะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในการใช้รถใช้ถนน เพราะเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติงานตลอดกลางคืนทุกโซนและในที่ประชุมค่ะได้สั่งการมอบหมายเรื่องการพ่นยา หรือสาร อี เอ็ม เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ ให้กลับมาใช้ชีวิตโดยปกติสุขให้เร็วที่สุด